แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปจอดรถหน้าอำเภอ ก็ต้องดูด้วยนะว่าตรงนี้มันเป็นที่จอดของนายอำเภอหรือเปล่า
อืม
ปัญหาก็คือว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาพาพ่อแม่สูงอายุ
ครับ
จะไปเข้าไปทำธุระที่อำเภอปรากฏว่าวนมา เอาตรงนี้จอดไม่ได้นะ เพราะว่ามีรถในอำเภอจอดขวางอยู่แล้ว เธอก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยที่ตรงนี้มันห้ามจอด
อืม
รถในอำเภอก็ห้ามจอด
ครับ
เธอก็เลยอัดคลิปนี้มาโวยวายครับ
เพราะว่าปกติ รถนั้นคือเนียนที่มาปกตินะคือรถตรงนี้คือหนึ่งเขาจอดไม่ได้ ก็ทำไมที่จอดรถเหรอ นี่ก็ไม่ใจรู้นี่ว่าตำแหน่งอะไร เพราะว่านี่ก็ทำดีๆด้วย ไม่ว่านายอำเภอหรือนายกหรือว่าอะไรก็คือคนเหมือนกันเพ ไม่ใช่ว่าอะไรใหญ่โตมาจากไหนนี่ก็ประชาชนกินภาษีประชาชนเหมือนกัน
หาย มันเรา ผมก็ไม่รู้กันนะครับผมว่าขึ้นนะ
แต่ว่าตรงนี้นี่ตรงนี้มันเป็นที่จอดรถเหรอคะ ฮะนี่ได้รู้แล้วไหมเดี๋ยวนี่ไปถามว่าตรงนี้เป็นที่จอดรถนายอำเภอ แต่นี่ว่าไม่ใช่
เนี่ยปกติมีแต่พบรักหน้าอำเภอ
เออไม่ใช่
อันนี้พบรถหน้าอำเภอ
ไม่อ่ะคุณผู้ชมว่ายังไงอ่ะผมว่าความเห็นแบ่งเป็นสองส่วนแน่นอน
ก็ถ้ามองนะ อันนี้ก็คือที่ว่าการอำเภอนายอำเภอก็น่าจะใหญ่ที่สุด
ก็ต้องมีที่จอดไหมแต่เราไม่ได้เห็นสถานที่จริงว่าที่จอดมันอยู่แบบด้านหน้าเลยหรือมันขยับไป
แต่รถ
ก็ทำไมที่จอดรถเหรอ
หรือมันอะไรยังไงอันนี้เราไม่เห็น
ก็นี่ไงก็คนที่อัดคลิปเธอบอกว่าเนี่ยมาจอดขวางข้างหน้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้มัน
นี่ก็ไม่ใช่รู้นี่ว่าตำแหน่งอะไร
ขวางหน้าทางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเห
เป็นทางขึ้น
เพราะว่านี่ก็
รอ
ซึ่งที่จอดรถของนายอำเภอ
ทำดีๆด้วย
เออ
ก็ไม่น่าจะอยู่ตรงขวางทางขึ้นเนาะ
เออมันน่าจะมีที่
มีหลังคาแล้วก็มีป้ายบอกว่าเป็นที่จอดรถในอำเภอโอ้ไฮโซหรูหราหมาเห่าก็ว่ากันไป
ไม่ว่านายอำเภอหรือนายกหรือว่าอะไรก็คือคนเหมือนกันเพ
เอาเพราะว่าบริษัททั่วไปหรือว่าสถานที่ราชการทั่วไปก็อ่ะ
ไม่ใช่ว่าอะไรใหญ่โตมาจากไหนนี่ก็ประชาชนกินภาษีประชาชน
อันนี้ที่ผู้
ถูกไหม
เหมือนกัน
ว่าที่นายอำเภอแต่ว่าจะอยู่แถบหนึ่งของเขาจัดไว้
ที่ผอ. ถูก ที่ผอ.มีทะเบียนตรงนี้ต้องรถทะเบียนต้องตรงกัน
แต่อันนี้มันคือทางขึ้น
ใช่ครับ
อืม
ปัญหาก็คือว่าผู้หญิงคนนี้คนนครศรีธรรมราช
แต่ว่าตรงนี้ นี่ตรงนี้มันเป็นที่จอดรถอะไร
เธอก็อัดคลิปไงเพราะอย่างที่บอกว่าเธอเนี่ยพาคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้ว
ฮะ นี่ได้รู้แล้วไหมเดี๋ยวนี่ไปถามว่าตรงนี้เป็นที่จอดรถนาย
ครับ
วนรถจะมาส่งให้คุณพ่อคุณแม่ลงรถข้างหน้าปรากฏว่ารถมันจอดไม่ได้เพราะมีรถคันหนึ่งจอดขวางอยู่เธอก็เลยไปถาม
อำเภอ รู้นี่ว่าตำแหน่งอะไร เพราะว่านี่ก็ ทำดีๆด้วยอ๋อนี่ไม่รู้เพราะว่าปกติ
ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าตรงนี้มันคือที่จอดรถของนายอำเภอ
รถนั้นคือเนียนที่มาปกตินะคือรถตรงนี้คือหนึ่ง
เธอก็เลยวิบเลย
เออ
ภาษาใต้นะวิบฉุนเลย
ร่อยแรงนะ
วิบเลยนี่ คือเธอก็โมโหไง
ครับ
เธอก็เลยอัดคลิปนี้ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวสุนิสาสมบง เธอบอกว่าเจ้าหน้าที่แหละพูดไม่ดีกับเธอก่อนเธอก็เลยวิบใส่เธอก็เลยขึ้นตามแบบเนี้ยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครตำแหน่งไหนก็กินภาษีประชาชนทั้งนั้น
ครับ
คือแล้วหลังจากเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนายอำเภอก็โทรมาเจ้าหน้าที่มาหาถึงบ้านลบคลิปหน่อยได้ไหมจ๊ะหนู
ครับ
เธอบอกเธอไม่ขัดข้องเธอลบให้ได้แต่อยากให้ชี้แจงด้วยนะ
อยากให้ออกมาชี้แจงค่ะอยากให้ออกมาชี้แจงว่า เป็นรถแกจริงไหมแล้วถึงใส่ได้รถคันเนียนที่ตรงมาจอดขวางทางเพราะว่าทางตรงนั้นนั้นมันเป็นทางสำหรับเวลาคนมาใช้ที่ราชการนะคะ มันเป็นที่สำหรับแบบคนเวียนรถเหมือนแบบว่าเราทุกคนก็ต้องเสียภาษีเหมือนไม่ว่าไปกินอาหารไปเซเว่นไปเติมน้ำมันอะไรแบบนี้คือแวต 7% คือมันภาษีของทุกคนที่ทุกคนต้องเสียอยู่แล้วใช่ไหมคือภาษีตรงนี้ไม่ว่าเขาเอาเจ้าไปพัฒนาประเทศไปให้เงินเดือนนายกเงินเดือนนายอำเภอหรือเงินเดือนทุกคนที่ว่ามาช่วยประชาชนนะคะ นั่นเลยค่ะซึ่งก็เลยว่าอยากให้แบบ หลับชายประชาชนอยากให้แรงดีอะไรประมาณนั้นเลยค่ะอยากให้ออกมาชี้แจงค่ะอยากให้ออกมาชี้แจงว่า
คือแรงดีๆพูดให้ดีๆหน่อยนะแค่นั้นเองเธอจะได้ไม่วิบมันจะได้ไม่มีเรื่องกัน
วิบก็คือขึ้นน่ะเนาะอารมณ์ทั่วไปคือขึ้นเลยฮะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้